สวัสดีเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนสระใหม่กัน แต่เรามาเดากันนะ ว่าจะเป็นสระอะไรพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วสวัสดีคุณครูแมวก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เยี่ยมมาก เด็กๆทานข้าวดื่มนม ดื่มน้ำแล้วใช่ไหมคะ ดีมากค่ะ นี้มาตั้งใจเรียน เอานั่งตัวตรงมาตั้งใจฟัง ไม่ส่งเสียงดังเชื่อฟังครูสอนนะคะ ตั้งใจ มีสมาธิ ตาดู หูฟัง สมองคิด ปากพูดตามได้นะจ๊ะ เวลาคุณครูถาม ไปเรียนกันเลยแอนแอนแอน เห็นไหมคะ นี่รูปอะไรลูก โรงเรียนใช่ไหมคะ เพราะมีเสาธงด้วย เรียนก็จะบอกโรงเรียน มีอยู่วันหนึ่ง เจ้าเอเดินทางมาที่โรงเรียนมาสมัครงาน ขอมาเป็นสระได้ไหมในโรงเรียน คุณครูก็ตอบว่า โอ้ยเสียใจด้วยนะ ที่โรงเรียนมีสระเอสอนแล้ว ต้องรับไม่ได้รับเพิ่มไม่ได้แล้ว เจ้าเอก็เดินเศร้าสร้อยร้อยละเหี่ย ก็เลยมานั่งพักอยู่ที่โต๊ะใต้ต้นไม้ เจ้าเอก็นั่งพักแล้วก็นั่งคิด ทำไงดีนะ จะหางานทำที่โรงเรียนไหนได้ไปที่ไหนไหนก็มีสระเอแล้ว สักพักหนึ่ง เจ้าเอก็นั่งคิด เอ๊ะ เราจะไปไหนดีนั่งพักก่อนแล้วกัน ต่อมาก็มีเจ้าอเดินทางมาที่โรงเรียนแห่งนี้อีก คุณครูครับ คุณครูครับ ผมขอมาสมัครเป็นสระอได้ไหมครับ อ๋อ มีคนมาสมัคร มีอมาสมัครแล้วเรารับเพิ่มไม่ได้แล้ว แต่ผมอยากทำจริงๆครับ โอ้ไม่ได้ เจ้าอก็เศร้า ทำไงดีเนี่ย ก็เดินแบบโอ้เห็นร่มไม้ก็เลยเดินมานั่งคุย อ้าว เอมาทำอะไร มาสมัครงาน แต่ไม่ได้ นั่งพัก เราก็ไม่ได้เหมือนกัน เพราะเขามีออยู่แล้ว ทั้งสองก็นั่งปรึกษาหารือกัน สักพักหนึ่งเอาไงดีล่ะ เดี๋ยวเราลองไปโรงเรียนอื่นพร้อมกัน แล้วกันรอให้บ่ายๆก่อนตอนนี้แดดแรง เจ้าอะก็เดินทางมาที่โรงเรียนแห่งนี้ คุณครูคะคุณครูคะขอสมัครเป็นสระอะในโรงเรียนได้ไหมคะ โอ้เมื่อกี้ก็มีเอกับอมาครูก็ไม่ได้รับสระอะก็มีแล้วในโรงเรียนนี้ รับอีกสักคนไม่ได้เหรอคะ ไม่ได้ คุณครูเสียใจจริงๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็เดินมาพักใต้ต้นไม้อ้าวเอออะ ทำไมล่ะมานั่งทำอะไรเรามาสมัครไม่ได้เราก็ไม่ได้เราจะไปไหนกันดีนะสามคนทำไงอ่ะเพราะครูก็บอกว่ามันมีครบแล้วมี A มีอมีอะแล้วทำยังไงดีอ่ะ เราลองมารวมตัวกันดีไหมเจ้าอะก็เสนอเราจะรวมตัวไงถ้าเรารวมตัวกันเป็นทีมเราอาจจะได้เข้าไปสอนหนังสือเด็กๆเป็นเสียงสระใหม่ไงเจ้าเอคิด ดีเหมือนกันแต่เราอะสระเอเราต้องอยู่ข้างหน้าตลอดนะเพราะเรามีหน้าที่ปกป้องสระได้ ไหนเอเธอลองมายืนคนแรกสิเอยืนปุ๊บ ต่อไปเราเอาอะไรยืนดี อยืนต่อจากเอได้ไหมไหนลองสิเจ้าสระอะก็จัดการได้อก็มายืนปุ๊บ กลายเป็นเอกับอเอแล้วเราล่ะเราอยู่ตรงนี้ไม่เอาเราเป็นสระ อะ เรา เป็นตะขอเหมือนเกี่ยวอะไรได้เราอยู่หลังละกันระวังภัย ลองดูนะ เอออะเรารวมตัวกัน3ตัว เราชื่อทีมอะไรดีช่วยคิดสิเจ้าเอได้แล้วเจ้าอเร็วเร็ว เร็ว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  เอออะ เสียงอะไรดีเราออกเสียงยากอะเอออะอ้วเอะ ไม่ได้น่าเกลียดสระแอะ สระอ้วกมีไหมมีสระอ้วกไหมไม่มีเจ้าอ่างก็เจ้าอก็ เอออะเอออะเราลองนั่งสมาธิกันดีกว่าติ๊ก สมาธิ สติมาปัญญาเกิดสติเตลิดไม่เกิดปัญญา ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกอุ๊ยเราคิดได้แล้วเจ้าอะพูดขึ้นมาด้วยความตื่นเต้นเอออะรวมเรียกสระ เออเราชื่อสระเออเรารวมกันเป็นทีมนะห้ามแยกจากกันเราเข้าไปสมัครงานพร้อมกัน แล้วทั้งสามก็เดินทางมาพร้อมกัน สามตัวเดินนะคุณครูคะเราขอทำงานเป็นทีมได้ไหมคะเราอยากเป็นเสียงใหม่ใน สระภาษาไทยให้เด็กๆเราสามตัวจะเป็น A O อะเราจะชื่อว่าสระเอคุณครูจะรับไหมคะ เอสระเอยังไม่มีในภาษาไทยคุณครูรับเลยมาเป็นเสียงใหม่ในภาษาไทยโอเคโอเคแต่สามคนไปไหนไปด้วยกันนะได้ค่ะแล้วจะเขียนยังไงอะลูก A จะนำหน้าตลอดเลยเพราะสระ A จะป้องกันแล้วตามด้วยเราจะเว้นระยะห่างไว้ให้พยัญชนะต้นนะคุณครูอมาแล้วหนูเป็นสระอะสระอะเป็นตะขอเอาไว้ป้องกันตัวไม่ให้ใครเข้าใกล้ได้หรือเราสามารถเกี่ยวอะไรได้ หนูจะอยู่สุดท้ายติดกับเจ้าอ จะเป็น A เว้นว่าง ออะรวมเรียกสระเอะคุณครูโอเคไหมคะ ตรงกลางตรงนี้เราจะเว้นไว้ให้พยัญชนะต้นสระของเรา จะไม่รับตัวสะกดของเราจะรับแต่พยัญชนะต้นตัวเดียวหรือพยัญชนะต้น2ตัวหรือคำควบกล้ำเท่านั้นนะคะ คุณครูชอบไหมคะ ชอบมากเลยเด็กๆฉลาดมากทำงานเป็นทีมเยี่ยมมาก แสดงว่าพวกเจ้าสามคนห่างกันไม่ได้ใช่ เอออะไปไหนด้วยกันเรียกว่าสระเอะ สระเอะมีเสียงสั้นนะคะ คุณครูบอกเด็กๆด้วยมีเสียงใหม่เกิดขึ้นมาแล้ว เอออะสระเอะเสียงสั้น เออยู่หน้า ตามด้วยอแล้วก็อะปิดท้ายเรียกสระเอะนะจ๊ะเด็กๆเราเป็นสระเสียงเย่แต่คำของเราไม่รับ ตัวสะกดเราเอาแต่พยัญชนะต้นเพราะเราเยอะแล้วไม่อย่างนั้นคำมันจะเยอะแยะยาวไปหมดเราแปลงร่างไม่ได้ด้วยโอเคไหมโอเคดีใจจังเลยเราได้ทำงานแล้วแล้วเดี๋ยว เราลองไปหาพยัญชนะมาใส่ในคำของเรากันดีกว่า อ้าวเห็นไหมคะ โรงเรียนก็รับ A O อะเข้าทำงานเป็นทีมชื่อว่าทีมสระเอะนะคะคำของที่ใช้สระเอะจะไม่มีตัวสะกดเขาจะรับแต่พยัญชนะต้นต่อไปในโรงเรียนก็มีพยัญชนะมาหลายตัวอ้าวเจ้าคอควายเข้ามาอยู่ซิพอคอควายเข้ามาปุ๊บ กลายเป็นคำว่าอะไรลูกอ่านเลย คอเอะเคอะคำว่าเคอะแปลว่าเคอะเขินเวลานักเรียนไปเจออะไรหรือมีใครถามอะไรนักเรียนอายเนี่ยเคอะเขินนะคะอ่านว่าคอเอะเคอะเออยู่ข้างหน้าตามด้วยพยัญชนะ ต้นตามด้วยอและอะ คือสระเอะคอเอะเคอะต่อไป อ้าวถึงเวลาแล้วเจ้างองูได้ค่ะงูก็มากลายเป็น อ่านสิลูกงอเอะเงอะงอเอะเงอะแปลว่าคนแก่ที่เขาเดินไม่ค่อยไหวเงอะเงอะงะงะอย่าไปว่าเขานะลูกเพราะว่าคนแก่เขากระดูกไม่ดีแล้วต่อไปงองูมานั่งที่ได้ขอบคุณค่ะต่อไปตัวอะไรลูกเจ้าจอจานมา จอเอะเจอ จอเอะเจอแปลว่า เหมือนนักเรียน เวลามารับนมแล้วเรียนอยากมาเจอครูแมวไงนักเรียนก็ตามคุณพ่อแม่ด้วยเรามาเจอกันเรามาเจอกันนะคะต่อไปตัวอะไรหนูค่ะชอชิงดีมากอ้าวเจ้าชอชิงเข้ามาชอเออเชอชอเออเชอใช้คำกับคำว่าอะไรลูกวันนี้ฝนตกพื้นเฉอะแฉะเห็นไหมคะ ใช้ถูกหรือยังคะเฉอะแฉะใช้กับพื้นที่มีน้ำเปียกน้ำขังอยู่ต่อไปถึงคิวหนูหรือยังซอโซ่มาเลย ซอเอเซอะเซอะหมายถึงคนที่เขาเป็นคนบ้าผมเผ้ากระเซอะกระเซิงหรือบางคนไม่บ้าแต่ไม่ยอมไม่ชอบสระผมไม่ชอบหวีผมผู้ใหญ่ก็ชอบพูดอุ้ยดูสิผมเผ้ากระเซอะกระเซิงนะคะ ต่อไปถึงคิวใครลูก ต่อเต่า ต่อเต่าเดินมาเลยซอโซ่กับที่ต่อเต่ามาแล้ว กลายเป็นคำว่าอะไรต่อเอเตอะเตอะคำนี้ใช้กับหนาเตอะเหมือนนักเรียนเล่นเกมมาก ใช้เวลาเล่นเกมดู YouTube นานๆอีกหน่อยนักเรียนต้องใส่แว่นแว่นตานักเรียนก็เป็นแว่นสายตาสั้นแว่นมันก็จะหนาเราอุ้ยใส่แว่นตาหนาเตอะเลยนะคะ ต่อไปขอบใจมากต่อเต่าตัวต่อไป ถอถุง ถอเอเถอะ ถอเอเถอะต้องใช้คำว่าช่างเถอะสมมุติว่านักเรียน วันนี้แม่ฝนตกไม่ได้เอาไปซื้อขนมให้นักเรียนนักเรียนจะงอนเอ้ยไม่งอนดีกว่าช่างเถอะวันนี้ฝนตกแม่ออกไปก็ลำบากเนี่ยคือไม่เป็นไรช่างเถอะไม่คิดมากนะคะ ขอบใจมากถอถุงกลับที่ต่อไปตัวอะไรผมครับทอทหารอดทนทอทหารเดินมา เข้ามา ทอเอเถอะเถอะคำนี้ใช้กับ เถอะทะ เช่นกระเป๋านักเรียนใบใหญ่มันเถอะทะหิ้วลำบากนะคะแต่ถ้ามีคำว่าเลอะอยู่ข้างหน้าเป็นเลอะเทอะก็คือเปื้อนไปหมดเลยนะคะขอบใจมากเจ้าทอทหารต่อไปเป็นพยัญชนะ ต้นสองตัวหรือคำควบกล้ำมาเลยเจ้าปอลอมา ปอลอขึ้นไป เป็นอะไรลูกปอรอเอเปรอะปอรอเอเปรอะหมายความว่า เปื้อนไปหมดเลยนะคะเปรอะเปื้อนนะคะ อ้าวเจ้าปอรอกลับที่ได้ ต่อไป ขอรอมาแล้ว ขอรอเอเครอะเครอะหมายถึงเลอะเปื้อนแห้งเขอะไปหมดเหมือนจานนักเรียนทานข้าวเสร็จแล้วอะเอาไปวางไว้จนมันแห้งเคลอะจานล้างไม่ค่อยออกนะคะหรือนักเรียนตื่นเช้ามาแล้วยังไม่แปรงฟันไม่ล้างหน้าไม่อาบน้ำมีคราบน้ำลายติดอยู่หูมันดูเคลอะไปหมดหน้าตามอมแมมนะคะขอบใจมากขอรอกลับไป คำต่อไปพยัญชนะต้นเป็นฟอฟันได้เลยฟันมาแล้วฟอฟันสะอาดจังมาแล้วฟอเอเฟอะเฟอะหมายถึงคนที่ทำอะไรเฟอะฟะไม่รู้เรื่องนะคะเดินไปก็ไม่ดูตาม้าตาเรือเดินไปตกท่อเฟอะฟะนะคะฮะแต่นักเรียนอย่าไปว่าคนอื่นนะคะมันไม่ดีบาปกรรมนะคะต่อไป ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่มาแล้วครับผมยอยักษ์เขี้ยวใหญ่มาใส่ ยอเอเยอะเยอะคำนี้นักเรียนรู้อยู่แล้วมากมายมีขนมเยอะแยะมีของเล่นเยอะแยะนะคะเจ้ายักษ์กลับที่ต่อไป ตัวอะไรลูก ลอลิงมาแล้ว ลอเอะ เลอะ เลอะก็หมายถึงนักเรียนทำบ้านเลอะเทอะนะคะ ต่อไปเจ้าหอนอก็มา เหลือแล้ว หอนอขออยู่ด้วย หอนอเอะ เหนอะ เหนอะคำนี้หมายถึงโหมันเหนียวเหนอะหนะเหมือนนักเรียนทานไอติมหยดทานน้ำหวานโหพื้นเหนียวเหนอะไปหมดเลยเหนอะหนะไปหมดเลยนะคะ นักเรียนก็ทราบแล้วนะคะ ตอนนี้ครูแมวจะมาทวนให้แอนแอน แอนแอนแอนกระต่ายหูกระดิกตั้งใจเรียนวันนี้ นักเรียนได้ฟังนิทานเรื่องสระอะไรคะ เจ้ากระต่ายบนหัวครูแมวตอบได้ไหม ให้เด็กๆตอบดีกว่า สระอะไรคะ ตอบพร้อมกันเจ้ากระต่ายด้วยหนึ่งสองสามสระเอะสระเอะมีเสียงเป็นยังไงลูก เสียงสั้นใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาทวนซิทำไมลูก เจ้าเอเขาจะเข้าไปขอทำงานใช่ไหม แต่ทำไม่ได้เพราะมีสระเออยู่แล้ว เจ้าสระอก็เข้าไปก็มีอยู่แล้วเขาก็ไม่รับใช่ไหมลูกไม่รับให้สอนแล้วเพราะว่ารับหลายคนไม่ได้ สระอะเข้าไปก็รับไม่ได้เพราะมันมีเสียงสระอะอยู่แล้วใช่ไหมคะสามคนก็เลยไปนั่งปรับทุกข์กัน เจ้าสระอะก็เลยคะเราลองมารวมตัวกันเป็นทีมดูซิก็เลยรวมตัว A อยู่หน้าตามด้วยอและอะปิดท้ายเราเลยได้สระเสียงใหม่คือสระเอะนะคะ ฉะนั้นคำในสระเอะจะไม่มีตัวสะกดเลยนะคะ จะรับแต่พยัญชนะต้นตัวเดียวและพยัญชนะต้นสองตัวหรือเรียกว่าคำควบกล้ำและอักษรนำนะคะคำที่มีตัวสะกดต่อท้ายสระไม่มีเลยนะคะ จะมีแต่พยัญชนะต้นอยู่หลังสระเอแล้วปิดท้ายด้วยสระอกับสระอะรวมเรียกสระเอะนะจ๊ะยากไหมคะสระเอะไม่ยากเลยแล้วเมื่อกี้นักเรียนก็อ่านคำแปลความหมายไปกับพ่อแม่ครูแล้ว เดี๋ยวเด็กๆทุกคนจะต้องจดลงในสมุด แล้วก็เขียนให้เป็นยังไงคะ สวยที่สุดเท่าที่จะเขียนได้นะคะ วันนี้เราก็เหลืออีกแค่สองสระเราก็จะจบบทเรียนภาษาไทยแล้วนะคะ คนที่ทำงานเป็นปัจจุบันเยี่ยมที่สุดเลยคุณครูขอชื่นชมที่สุดเลยนะคะ ยังไงก็แล้วแต่เราเรียนมาหลายสระแล้ว อันนี้เป็นเหลืออีกสองสระสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้เรียนสระเอะนะคะสระเอะประกอบไปด้วยตัวอะไรตัวแรกตอบครูแมวเจ้ากระต่ายกับเด็กๆพร้อมกันหนึ่งสองสามเอ ตัวที่สองอตัวที่สามอะรวมเรียกว่าสระเอะนะจ๊ะจำได้หรือยัง ถ้าใครจำได้แล้ว ตอบดังๆจำได้ไหมคะเอ๊เยี่ยมมากทุกคนบอกจำได้ ฉะนั้นวันนี้เขียนหนังสือให้สวยนะจ๊ะ วันนี้คุณครูก็ขอให้ลูกๆตั้งใจเหมือนเดิมนะคะ บ๊ายบาย